นายศุภชัย เอกอุ่น ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA แถลงผลการดำเนินงานเนื่องในโอกาสการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครบรอบ หกสิบสี่ ปี ขับเคลื่อนองค์กรสู่ PEA Digital Utility และยังคงเดินหน้าบริหารจัดการพลังงานไฟฟ้าให้ประชาชนอย่างทั่วถึงในพื้นที่รับผิดชอบ ในอนาคต PEA ยังคงมีแผนพัฒนาองค์กรอย่างต่อเนื่อง โดยมุ่งเน้นการเสริมความมั่นคงของระบบโครงข่ายไฟฟ้า การสร้างพันธมิตรกับสตาร์ทอัพด้านเทคโนโลยี และการขยายธุรกิจที่เกี่ยวเนื่อง ทั้งนี้ PEA ยังคงยึดมั่นในความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม โดยตั้งเป้าหมายสู่การเป็นองค์กรที่มีความเป็นกลางทางคาร์บอน เพื่อสร้างสังคมสีเขียวและอนาคตที่ยั่งยืนต่อไป
สิ่งหนึ่งที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเพิ่งเปิดตัวไปก็คือว่าตัวของโครงการการออก อี เอส จี Bond ซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจแรกนะที่ออกบอนด์ลักษณะดังกล่าว เป็นการช่วยสนับสนุนในการที่จะนำโครงการต่างๆ ให้ไปช่วยลดก๊าซเรือนกระจกที่จะผลิตออกมาในส่วนของภาคของพลังงานไฟฟ้าได้